สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง <coughs> กะบ่ได้ลงคลิปก็ โอ้ อาทิตย์กว่าแล้ว บ่สบายพี่น้องเอ้ย สังเกตเจ้าของว่า โอ้ ช่วงนี้คือบ่สบายดูแท้วะ หลังจากที่ผมว่ามันเป็นนำวัคซีนบ่ ผมว่า เพราะว่าตั้งแต่ฉีดไอ้วัคซีนมานี่ เป็นไข้ดุดุพี่น้องเอ้ย เป็นไข้ดุขนาดเลย ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นนำวัคซีนหรือเป็นนำเฮาเฒ่าวะ หรือแนวใด แต่ก็ได้ยินหลายคนเขาว่าอยู่ เขาว่าฉีดวัคซีนมาแล้วนี่ เป็นไข้ดุว่าซั่น <coughs> โอ้ย นี่ก็บ่ทันได้หายปานใดพี่น้อง 2 อาทิตย์แล้ว เสียงยังโหลๆ อยู่ แล้วขี้มูกนี่แบบเหนียวเลยพี่น้อง แบบอย่างเหนียวเลยน่ะ ผมว่าโควิดแท้ๆ แหละ ขี้มูกแบบเหนียว คือตั้งแต่เกิดมานี่ เป็นไข้รอบนี้ล่ะ ขี้มูกเหนียวที่สุดเลยเนี่ย ขี้มูกเป็นสีเหลืองน่ะพี่น้อง แล้วก็แบบเหนียวมากๆ เลย เหนียวแบบ โอ้ย ทรมานพี่น้องเอ้ย เป็นไข้ดุขนาด ก็เลยว่า โอ้ย เป็นนำวัคซีนบ่วะ <coughs> แต่ก็มีคนแนะนำให้ไปฉีดอยู่วัคซีนน่ะ แต่ผมว่าผมบ่ฉีดดอกวัคซีน รอบนี้ผมบ่ฉีด ผมเลิก ปล่อยเลย ผมว่าบ่เอาแล้ว ฉีดก็บ่เห็นว่าสิดีขึ้น แฮ่งเป็นไข้ดุกว่าเก่า อันนี้ความคิดส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ มาเข้าเรื่องกันพี่น้องเอ้ย นอกเรื่องไปยาวเลย 2 นาทีอะเนาะ แล้ว <coughs> คลิปนี้สิมาทดสอบคือเก่าพี่น้อง ชุดเสื้อสูบช้างแดงนั่นแหละ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็โดนเติบไปแหละ มาทดสอบไอ้ประแกนอลูมิเนียมมาแหละพี่น้อง ว่ามันสิผ่านบ่นี่ นี่ แมคโครเขาโค่นพี่น้องเอ้ย ตัดเฮ็ดถ่าน หม่องใดพอไอ้เลื่อยได้ก็สิเลื่อย ทดสอบไปนี่แหละ กับไอ้ชุดเสื้อสูบช้างแดงพี่น้อง เบื้องต้นนี่ แฮงพี่น้อง แฮง ชุดเสื้อสูบช้างแดงนี่นะ สำหรับไอ้ผู้ใดที่มีเครื่องถูกเครื่องจีน ที่ราคาไม่แพงนะพี่น้อง แบบ 1,500 1,600 แต่ว่าอยากแรงนะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อไอ้ชุดเสื้อสูบช้างแดงมาใส่เลย มันแฮงพี่น้อง รอบเครื่องนี่ขึ้นเร็ว ปั้น ปั้น ปั้นเลยนะ แฮง ผมลองอัดบาร์ 25 บาร์ 25 นี่ไม่ไหวพี่น้อง ผมว่าบาร์ 30 ก็น่าจะไหวนะ บาร์ 30 ก็ได้นะ ผมว่านะ เพราะว่ามันแฮงพี่น้อง มันแฮง อันนี้บ่ต้องเชื่อผมพี่น้อง คือคนที่เขาใช้ คนที่เขาเคยใช้ชุดเสื้อสูบช้างแดงเนี่ย เขาสิฮู้ว่ามันเป็นแนวใด สรรพคุณมันน่ะ <coughs> บางคนก็สิบอกว่า โอ้ย แม่นแล้วเจ้าได้ค่าโฆษณา ว่าซั่น คือผมบอกเลยนะ ที่ผมใช้นี่ ผมบ่แม่นคนขายพี่น้อง ที่ผมบอกว่ามันดีนี่ ผมบ่ได้เงินจากไอ้อันนั้นจักบาทพี่น้อง จากคนที่เอามาขายจักบาทเลย แต่ทำไมผมถึงโฆษณาให้ เพราะว่าผมใช้แล้วมันดีพี่น้อง มันดี มันดี มันแฮง มันทนน่ะ คือมันคุ้มค่านะพี่น้อง แต่เรื่องประเก็นอลูมิเนียมเนี่ย เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ผมจะทดลองใช้สักพักหนึ่ง สักระยะหนึ่ง คือถ้ามันทน ถ้ามันไม่ไหม้เนี่ย ผมจะคอนเฟิร์มการันตีเลยแหละ บางคนก็สิคอมเมนต์มาบอกว่า แม่นแล้วเจ้าโฆษณาขายของให้เขาบ่ ได้เงินบ่ ผมบอกเลยพี่น้อง ผมบ่ได้เงินจักบาทพี่น้อง ที่ผมเว้า ที่ผมโฆษณานี่ แต่ผมเว้าเฮ็ดหยัง บ่ได้เงิน มันดีไงพี่น้อง ใช้แล้วมันดี มันแฮง แล้วก็คือแบบ แนวใดล่ะ สำหรับคนชอบเลื่อยยนต์น่ะพี่น้อง จะได้ไม่ต้องถูกหลอกอะเนาะ ว่า เอ้ย เสื้อตัวนั้นตัวนี้แฮง เสื้อตัวนี้ตัวนั้นแฮง เขาคนขายอะ เขาเป็นคนขาย เขาก็บอกว่าแรง เขาก็บอกว่ามันดีนั่นแหละพี่น้อง เสื้อสูบอะ แต่อันนี้ผมบ่แม่นคนขายเด้พี่น้อง ผมเป็นคนใช้งาน ใช้แล้วมันดีก็มาบอกต่อกัน เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งพี่น้อง ผมสิตัดให้เบิ่งแล้วก็ผมสิจบคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันเป็นจั่งใด ว่ามันแฮงบ่ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง